ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສຸຜູ້ສຸຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວສຸກຄົນອິນດີ້ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດບ້ານມື້ແລກກໍແລ່ນຫາລົດເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ມື້ນີ້ເຮົາຊິເອົາລົດເຮົາໄປຕິດສະປອດໄລເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືນີ້ຕິດສະປອດໄລຕົງນີ້ ເພາະວ່າລົດເຮົາອ່າແຕ່ງເປັນຊົງແບບ touring เนาะ ออกทริปออกไป ขี่รถทางไกลจั่งซี้นะพี่น้อง เราต้องติดสปอตไลท์เนาะ เพราะว่าเวลายามกลางคืนมามันจั่ง อั่น ขับขี่ปลอดภัยหั้นนะพี่น้อง ไฟมันเองนี่มันบ่พอเนาะ มันบ่แจ้งพอ ซึ่งเราก็เลยซื้อสปอตไลท์มาเลยแหละ แต่บ่แม่นเงินเราเองเนาะ เงินพ่อแอ พ่อแอซื้อให้ ขอบใจพ่อแอเด้ออยู่อเมริกานี่สิเอาไปติดเนาะสปอตไลท์เนาะ นี่ส่งสปอตไลท์สองพันกว่าบาทพอได้นี่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นถูกถูกเด้อนี่ แล้วก็สิไปแต่งนำเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องซื้อมา แล้วก็มีอันนี้นำ ตะแกรงไฟหน้ามัน นี่เนาะ เดี๋ยวเราสิเอาไปติดอยู่นอก ติดกับช่างเนาะ ให้ช่างเขาแกะ เพราะว่ามันต้องแกะอันนี้ออกพี่น้องเอ้ย เป็นรถใหม่ซ้ำ <laughs> เนี่ยมันต้องแกะอันนี้ออกเนาะ เพื่อเดินสายไฟเข้าไปข้างในหั้นนะ นี่แกะเบื้องนี้ แล้วก็เดินสายไฟเพราะว่าหม้อไฟมันสิอยู่นี่ เราก็เอาสายไฟเข้าข้างในหั้นนะ เราต้องได้แกะตัวนี้ออกเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะพี่น้อง น่าจะยากอยู่ เพราะว่ามันก็เป็นรถ รถใหม่หั้นนะ มันบ่คือรถแบบปกติแบบมันมีหลายหั้นนะ เขาจะก็สิเคยแหน่ แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องแบบค่อยค่อยเฮ็ดไปทีละน้อยเนาะ ว่าเออแกะจั่งใดจั่งใด ไป เดี๋ยวเอาไปติดกันพี่น้อง ทัวริงบ้านนอกเนาะเรานี่ <laughs> อยากเอารถไปทัวร์แบบเป็นไปแต่ละหมู่บ้านจั่งซี้เดะเนาะพี่น้อง คือสิคัก แต่ว่ารถเราที่มันสิบ่ไหว เพราะว่าทางมันเป็นจั่งซี้เนาะ แต่ว่าคันเราไปก็คักอยู่เดะ เราสิมาข้ามสะพานเนาะพี่น้อง สะพานไม้ไผ่ ค่าข้ามสิบพันกีบ ซาวบาทเนาะ มีแต่เฉพาะยามแล้งเด้อ นี่สะพานไม้ไผ่เรา เดี๋ยวสะพานไม้ไผ่ที่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย แล้วข้าวปุ้นแต่เช้าแท้
ไปปนเพื่อนข้ากันเศร้า
<laughs> ข้ามสะพานไม้ไผ่นะ มีแต่ยามแล้ง โอ้ มาจากเอาเลยจ้า ห้อยเก็บอยู่บ่นี่นะ โอ้ตายแล้ว
พันเวลาสิพัน สายจะรุนงามเนาะ
<laughs> ใส่ได้เงินข่อยบัดนี้
หลายเติบได้นี่
เอา
เออ
ค่าครัวหรือค่าหยังตัวนี้ ค่าข้าวบุญบ่
ทำกันบ้าน เนี่ยบ้าน เนียมบ้านเขาวัด
โอ้ <laughs> เอา
ได้ได้เขาวัดเบิดเด้อ
ห้อยคันเที่ยวหลายเทื่อนี่ก็เสียบ่นี่
บ่บ่เสียทีเดียวเสียทีเดียว
โอ้ โอเค
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
ทำถนนเนาะ เอ้ยอยากให้เพิ่น
แน่เขาวัดแน่
เฮ็ดทางอยู่นี่ก็ได้เที่ยวมา
งามเนาะเจ้า
<laughs> ไป ออกไปข้างนอก มื้อนี้บ้านเฮามีบุญเนาะบ้านนาขามนี่แหละพี่น้องก็ส่ำกันกับบ้านเฮาเนาะเพราะว่าเป็นอันพ่อบ้านอันเดียวกันนั่นล่ะขึ้นขึ้นบ้านเดียวกันเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงเฮาสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องบรรยากาศงานบุญแต่ว่าตอนนี้เฮาขอไปแต่งรถก่อน เพราะว่าซื้อมาอันสิเป็นเดือนแต่บ่ทันได้แต่งจักเทื่อนะ มื้อนี้ได้ว่า สิเอาไปติดตั้งซะ เดี๋ยวของมันเก่า ไปทั่วไทยเป็นเดือนพี่น้องเอ้ย ได้จับรถละ ทัวริงมันนอกจ้าโอ้ยทางเขาบุญบานเฮาคักขนาด โอ้พอดีเลยบัด บัดเข้ามาอีกมันสิบ่ได้เสียมัน <laughs> เข้าออกเข้าออก สร้างให้อยู่อยู่บ่น้อ อู้ มาแล้วมาแล้ว <laughs> อยู่ห่างกับใครอยู่ผู้เดียว
ได้นะ อยู่ผู้เดียว
อ๋อ เตรียมมาแล้วนี่ไม่ใช่จะเบิ่งสปอตไลท์นะบ่บ่เลยหรอก ต่อง่ายอยู่ นี่แต่อันนี้ มันเป็นสายหยัง ต่อเข้าแบตเตอรี่เบิดเท่านั้นแล้วก็ตัวนี้ เอ ซี ซี มัน ต่อเข้ากับสวิตช์ เวลาเปิดมันจึงติดหั้นนะ ต่อเข้าในสายสวิตช์หั้นแหละ แล้วเท่านี้แหละ มีแต่มากมันนะ ตัวนี้เป็นหัวสปอตไลท์มันตัวนี้ คาเกบ่ อันนั้นสวิตช์มัน
ตัวนี้นี่ต่อใส่สวิกเนาะ
ปิดเปิด เอ๊ะตัวนี้นี่ต่อใส่บอดกุญแจมันหั่นเลยตัวนี้สายตัวนี้เป็นสาย เอ ซี ซี ตัวนี้ บวกลบ ไอ้แถวอยู่ไสแล้วออกมาบ่ โทรหาเราก่อน อ๋อ ตอนนี้เราก็เลยม้างโกบมันออกแล้วเนาะเสือมันนั่นแหละ เอ้ยแล้วมันก็เสือออกเลยนะ
ของของมันมันบ่เห็นแนวจากไหน
ม้างออกจนเบิดพี่น้องเลย
มาหา
ก็สิติดไฟได้
บ่มีแนวเฮาจากไหนเฮาก็สิเมื่อ
หลังจากนี้เราก็ต่อไฟเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องแล้วล่ะ ต่อไฟมาก็สิเริ่มประกอบเข้ากับคืนเนาะ
เจ๊เบียร์
ประกอบเข้ากับคืนนี้สายสปอตไลท์เรามาตั้งไว้ทางนี้
เบียร์ บ่พี่เอ็นไปใส่ก่อน
สิติดกับแคสบาร์อยู่นี่เนาะ
ซื้อแว่น
เฮ็ดตั้งแต่เช้าพวกกับสร้างจนแบบ <laughs> จนลายตาพี่น้องเอ้ย ยังต้องประกอบตัวนี้เข้าอีกเนาะ ตัวเฮาหมางออกมา เต็มเลย นี่ข้างในมัน
เจ้าตู้ว่ะ
ว้ายตอนนี้ก็เข้ามาตอนประกอบแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องปาดสั่งแถว
เด้อพี่น้อง
สั่งแถวเป็นคนประกอบให้เฮา
โอ้สิไปเสือมเร็วแถว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น็อตเรือเฮ้ยไอ้กำเฮ็ดน็อตเฮาเรือ ไอ้กำน็อตคือเรือนี่นะ
เฮ้ย เหลือตัวไหน
นี่นี่นี่
น็อตน็อตเก่ามัน
<laughs> โอ้น็อตเก่ามันบ่
น็อตน็อตเขาเปลี่ยนอันนี้
ก็หยอกกันซื่อๆ
น็อตใหม่น็อตยาวอันนี้ ยานรถมันหนักเนาะเนาะ
โอ้
ตอนสีแดงๆก่อนเข้าไป
เฮ็ด เฮ็ดตั้งแต่อัน เฮ็ดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนฮอดสองโมง
บ่ายสองวันนี้
คือว่า เออได้บ่ายสองอ่ายังหานาที
โอ้ยมาเป็นวัฒนธรรมเอวแล้ว
หิ่งเป็นหิ่งเนาะ
เออ
คือดีอย่างง่ายเอ๊ะอีกวะ
ไอ้เถอะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปถามเอาสองมือมืออยู่บัว
เอ๊ะขยับเอาก็ได้
กินพอมากินไหน
เออ เออเออได้ละ
ใส่เอาแหนมได้ได้เนี่ย
เออนั่นเด้อ มันปรับละอีเรามันนะ
เย็นมาเลยดิ มาแล้วก็ยินใกล้ยินใกล้
เมียบ่ได้ไปวะเอาผู้สาวหน่อยไปเราก็เที่ยวไปนะ
โอ้ มันจะเอาสาวหน่อยไปทางกี่คน
โอ้ยจะได้เมียเมื่อซั่น
รถทิพย์อ่ะ จัดเต็มระบบเลย
จัดเต็มระบบเลย
ก็เหยียบร้อยเก้าไปละ
ฮะ
ลำยา
เครื่อง
ไปกับพี่วะ
เจ็บไหม
ว่าไงเครื่องของเต็ม
เกือบร้อยเก้าร้อยเก้านะ ไปตรง
ลุยได้บ่ลุย
แต่ว่ามันต้องโหลดบ้านต้องโหลด
ลุยได้บ่ หันเข่าบ่จัก
เออเดี๋ยวเลย
หันเข่ามีนอน
โทษใส่
มุนหนาบ่
ขอโทษนะไปหลุดนะ
บ่จักเฮือนเนี่ย กันสอนผู้สาวหน่อยยืมอยู่
ไปกับมีไหนบ่
บอสบอส นี่ เฮ้ยผมว่า
อะไรมันตัวตรงกันตรง
ฮะ
ไอ้มันตัวตรงกัน
ตรงกันจะไหน
สีมันต่างกัน
โอ้ มันมีสองสี
มันมีจังหวะหนึ่งที่มันต่างกัน
โอ้ยก็มารอก็ประเทศทวะแบบนี้นะ อ่าเธอเวิร์กหนึ่งนะ เรียบร้อยว่าไอ้แถว ป้าด เรียบร้อยนะฮะพี่น้อง ไอ้แถวถือถือนะบาทหนึ่งสิล่องก่อนบาทหนึ่ง ล่องเปิดไฟมา อ่าที่ทุก
ก็ใหญ่เป็นใหญ่
มันจะเป็นไฟแบบอะไรวะ อันนี้ไฟ ไฟยังตัวนี้
กระพริบ
เดี๋ยวก่อนจะลองเปิดไฟสูงมันสีแย่งตาแห้งกว่า
มันก็บ่เห็นได้ไกลๆเลย
อันนี้ต่ำ อันนี้สูง
มันต้องเวียนเสียนบ่
อ๋อตอนแรกตอนแรกเนาะ อันนี้ต่ำสูง
คันอยู่ไกลๆจะน่าสิส่องอยู่แล้ว
อ๋อเรียบร้อย
แสบอยู่แสบอยู่หรอก
แสบ จะบอก ถ้ามันแสบเดี๋ยวสิปั๊บโลกอีกนะ
พอดีแล้วป่ะ
นั่นเขาล่ะ
โปรเจคเตอร์ได้เนี่ย
เรียบร้อยแล้ว ค่าสร้างเท่าไรเนาะ มีต้องกันเบิดมือ
โหเป็นโหเลยได้กระเป๋ามาใส่คักเลยต่างๆ
เจอเนาะ ถึงเกินแบบนี้เรียบร้อย
เป็นไง ต้องรู้สึก
ก็ ดีใจเนาะที่ว่ามันแล้วอันนั้น <laughs> ไอ้กำกุมเฮ็ดน้ำในกำแบบงุ่มๆท่าๆเห็นนะใช่เลย เอ้ยเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
คืออีดี
จะจ่ายเงินค่าสร้างก่อน สร้างสร้างเท่าไรนี่ค่ามื้อนี่
อะไรก็เอา
ว้าย
ให้
เท่าไรก็เอาอีกอะ
ให้ห้าพันครับ
ไม่เสียหายแล้วเว้ย เอาเอา สองสามแสน เฮ็ดอีหยังที่เขา
การละนี่
นี่เด้อ
ลายโผดนะ
เออน้ำใจน้ำหน่อย ค่าอันนี้งุ่มๆท่าๆน้ำกัน น้าบ่าวแถวบ่าวแถวเอาอยู่บ่
เท่าไรป่ายเขาให้
จากเข้ามาสิ้นเดือนเรียกป่ายครับเทป่ะ เทว่าป่ายก่อน
เดี๋ยว
นี่ ห้าเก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 ้าจะเทตรงนั้นตัวขี่ไปทั่วประเทศ
ไฟเบิดได้สูบมันต่อใส่บ่ไฟ
แล้วก็ถือหมอไพ่ต่างหากใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเบิ่งมันเสียอะไร มันเป็นอันนี้เด้ เด้มันกับสิบสอง สิบสองโวลต์ปกติ ปกติคันบ่ใส่สปอตไลท์มันก็ประมาณ สิบสองจุดสี่
บ่เห็น
ตัวนี้ลง สิบสองจุดหนึ่งจุดสอง นั่นเด้
สบายดีเราสกลเนาะ
โอ้บ่าวสากล
สิไปตู้ได้เลย
คนมักม่วน
สิไปตู้ได้เลยกูเบิ่งคักอ่ะ
โอ้สบายดีบ่าวสากลเนาะ
สบายดีมาเฮ็ดหยัง
มื้อนี้เฮาก็สิมาเก็บบักถั่วเนาะบ่าวสากลเนาะ
มาแปลงรถบ่
สบายดีนะดิสบายดี
สบายดี
มาแปลงรถใหม่
สบายดี Bao souk คนอินดี้
สิไปใช้
มาตัวนี้ มาหากำบาบ่
มันจะไปตูดบุญนะครับบ่
บ่บ่บ่จักใคร ตัวตัวหน่อยตัวใหญ่มาไปถอกไปไทยเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เมียซื้อให้บ่
แต่งแล้วงามอยู่บ่ไอ้กน
โอ้โหเป็นโหด้วย
อืม
คักอยู่บ่
งามเนาะนี่นี่ว่าโอ้เปิดบ้างฮะ
เรียบร้อยแล้วบ่มีบ่มีอันใดเฮ็ดแล้วบัดนี้
เปิดบ้าง
ได้ละ
กระเจียวเบิดที่จะได้
เอ้าคือเปิดบ่ได้
อันนี้ไฟต่ำอันนี้ไฟสูงไฟต่ำไฟสูง
โอ้คักอีหล
ไฟมีแมปี
คักอีหลี
ไฟปึ๊บปับปึ๊บปับขอทาง ไฟมัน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 
กำอยู่บ่ คุณนะคามบ่มื้อนี้
จะไปยังเถอะ
มื้อแรงเป็นเต้นน้ำบงบ่ Bao souk
ไปได้เลยไปสิไปนะไปบ่
นี่นี่ที่ต่อส่วนไป
ไปแต่ว่า
ไปตูดจะรอกบ่ได้เสียค่าเบียร์ไป
แฮงไปแต่ว่า
ไปตู้ ไปเดี๋ยวแล้ว
แฮงไปแต่ว่าเนาะ
ถ้าเราเงื่อนไป
ไปไหนวะนี่
เอ้ยกดหลัง โอ้สอนอสร้างกำ สติกเกอร์เพิ่น
ไปดังฮอดอเมริกาพุ่นเด้อนี่เนาะ
รังฮอดอเมริกาพุ่นเด้อนี่ ใส่กันตี มันต้องมีอู่เขาเนาะ เขาถามเพราะได้ว่า คือว่าถิ่มเบอร์โทรใส่นี่แหน่
พิมพ์เบอร์โทรอะไรวะ
อ่ะมันติดจะได้บ่นี่โอ้นี่เนาะมาใส่ใส่เนาะสติกเกอร์สร้างเขานี่อันนี้เนาะ
อืม
สอนอสร้างกรรม
รอดมาดีน่ะ
เอาตัวนี้ซะเพื่อตัวอื่นมาเพราะเด็ดติดปันกัน
มันปรับเก่าอยู่
อู้ได้งามเนาะว่าสุกเนาะ
ได้ได้
นี่สีเขียวเนาะ
ตัวนี้วะ
เออ
อันนี้คือร้านที่ข่อยซื้อแล้วนี่โอ้อันนี้ขาดสอนอสร้างกรรม
มันขี่ยากนะรถบ่ไปดอก
เออดีสติกเกอร์สร้างมาเลย
แต่ขี่บ่เป็นดอก
คอยสิเอายับโอ้เงาะ
เออ
ยิบสับ
โอ้เมื่อกี้ได้อยู่
อะไรวะ
เลยพี่
อันนี้ถือว่าพ่อยังสิใส่อีกอันหนึ่งอันนี้มั้งใส่อันหนึ่งสิคือว่าใส่อันนี้ก่อน
ยังอ่ะ จะซื้อมาอันเดียว
อิหยังอ่ะ
เอาเด้อซื้อมาหาอันนี้
ใส่ไปเด้ออิหยังก็
แนวกันลมมันเล็กแต่ว่ามันน่าจะใส่บ่ได้
อืมรถไฟ
มันเริ่มตัว
มันหน่อย
มันหน่อยต้องใส่ตัวนี้ใส่
มีหายังขาดเสียง
ใส่เพราะว่ามันต้องใส่แบบน้อยหนึ่งอะนะแล้วก็เอียงไว้
ถ้าจะเสียได้อยู่ดี
เออเอาสั่นนะเออติดเลย
มันจะมันน้อยที่ละอย่าง
รถไฟคันนี้งามเนาะ
ใส่อันหนึ่งก็ได้ใส่เบื้องหนึ่งใส่จังซี่หันได้
มันมาแต่งเหรอ
พอได้ไอ้ก้นนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวปิ้นให้เบิ่งหอบคันเนาะแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิสรุปให้เบิ่งว่าเราเบิดไปเท่าไหร่ราคาที่เราจ่ายไปเนาะนี่เสร็จเรียบร้อยกะอันทัวริงของเราก็น่าจะแบบอันนี้แล้วเนาะพี่น้องถ้าได้ป้ายทะเบียนเพราะว่าทะเบียนมันบ่ทันออกเราไปก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าตำรวจเขาเจ้ามักเอิ้นเนาะเขาเจ้าแบบตรวจด่านอยู่อยู่ลาวมันสิมีด่านหลายเพราะว่าอยู่ลาวน่ะมันสิมีแบบรถเถื่อนรถนำเข้าแบบผิดกฎหมายจั่งซี้นะเขาเจ้ามาขี่กันเขาเลยมีด่านตรวจแบบตรวจเอกสารอิหยังหั้นนะถ้าเรามีป้ายทะเบียนมันก็แบบง่ายเนาะตำรวจเขาเจ้าก็สิบ่เอิ้นรวมทั้งหมดที่เราจ่ายไปก็ประมาณสามหมื่น สามหมื่นบาทเนาะพี่น้องที่ Bao souk แต่งรถไปแต่ละอันมันแบบมีแต่อันแพงๆนะอันนี้ก็หกพันอันนี้ก็สอง สองพัน สามพันอันนี้ไฟซื้อมาอีกสองพันห้าแล้วก็ของจุกจิกแจ๊กแจ๊กจั่งซี้นะก็บ่แพงๆแล้วเนาะขอบใจพ่อแอเด้อสนับสนุนไฟสปอตไลท์เนาะก็เลยเลยมาติดก็เลยว่าครบทุกอย่างเนาะพี่น้องแล้วเราซื้อกระเป๋าอีกสองหน่วยไว้แบบใส่ของอันซื้อเพื่อน้องชายนำเนาะซื้อเพื่อน้อยๆคันสมมุติว่าออกทริปก็น่าจะชวนน้อยๆไปถ้าไปไกลอะนะแต่ว่าอยากลองออกทริปคนเดียวอยู่น่าจะไปแบบแถวใกล้ๆแถวนี้เนาะประมาณส่ำสองสามร้อยโลไปได้อยู่ส่ำแบบไปอัตตปือเซกองจั่งซี้นะไปทางใต้ก่อนแล้วก็ไปไกลจั่งเอิ้นน้อยๆไปนำเนาะเป็นหมู่กันพอได้แบบว่า บ่มีบ่อนนอนก็พอได้ตั้งเต็นท์นอน ใส่เต็นท์ใส่หยัง ไปทัวริงบ้านนอกเรา คลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวสุกแหน่พี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย ทัวริงบ้านนอก